แอดหวานสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะ episode นี้นะคะแอดหวานก็มีเรื่องราวของศิลปินที่หลายๆท่านชื่นชอบนะคะ รวมทั้งแอดหวานเองด้วยก็ชอบมากๆเลยค่ะสำหรับคุณหลินเกิงซินนะคะ ก็ต้องมาอัปเดตสถานะกันหน่อยค่ะ แล้วก็ปัจจุบันนี้มีผลงานละครใหม่ๆให้ถ่ายทำอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เราก็จะไม่พูดถึงงานอีเวนต์ละกัน เพราะว่าก็มีอยู่เป็นประจำ แล้วก็เป็น brand ambassador นะคะ แล้วก็พรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าหลายๆตัวค่ะสำหรับสถานะของคุณหลินเกิงซินนั้นเพื่อนๆก็คงจะเอ๊ะคำว่าสถานะที่พวกเราคุ้นเคยมันก็คือโสดแต่งงานมีแฟนแล้วหย่าร้างอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่ใช่ค่ะสำหรับ episode นี้นะคะหวานก็ไปพบนะคะบทความดีๆของบล็อกเกอร์ท่านหนึ่งบนเว็บไซต์ หนึ่งหกสาม ดอท คอม นะคะที่จะมาอัปเดตสถานะในวงการบันเทิงของคุณหลินเกิงซินว่าตอนนี้เขาอยู่ในระดับไหนในวงการบันเทิงจีนนะคะ ส่วนสถานะทางหัวใจนั้นคนในใจนั้นพวกเราคงไม่รู้เพราะว่าอยู่ในใจของคุณหลินเกิงซินนะคะ แต่สิ่งที่พวกเราเห็นก็คือตอนนี้เขายังโสดค่ะ <laughs> น่ารักเนาะ เออไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้เรื่องที่หวานอยากดูมากๆก็คือปัตตภีไหลพ่ายนะคะ ที่คุณหลินเกิงซินแสดงคู่กับเพื่อนนะคะ ก็คือคุณเจ้าลี่อิงนั่นเองค่ะ คู่นี้เขามีเอ่อเรื่องราวกันมานะคะ คำว่าเรื่องราวไม่ใช่ทะเลาะกันนะคะ คือชอบในมิตรภาพของพวกเขานะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มกลุ่มของเพื่อนนักแสดงที่แบบว่าเป็นเพื่อนกันมาในสมัยดึกดำบรรพ์เลยนะคะ เริ่มต้นจากความสัมพันธ์ของคุณโจตงวี่นั่นเองค่ะ ก็ชักนำให้หลายๆท่านมารู้จักกันรวมทั้งนะคะ คุณหลินเกิงซิน แล้วก็คุณเจ้าลี่อิงก็มารวมเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันได้ก็เพราะคุณโจตงอี้เช่นเดียวกันนะคะ กลุ่มนี้เขาเป็นรุ่นที่มีเรื่องราวเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ก็เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่กันในวงการบันเทิงหมดแล้วค่ะ น่ารักเดี๋ยวเอาไว้เอาไว้หวานนะคะ เรียบเรียงแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังละกัน เพราะว่าแต่ก่อนนะคะ ประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วหวานก็ชอบติดตามมากเลยนะคะ ข่าวข่าวอ่านไปเรื่อยๆค่ะ อัปเดตเรื่องราวของละครเรื่องใหม่ที่กำลังจะเปิดกล้องถ่ายทำนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะแสดงเป็นสามีของคุณหลิวอี้เฟยนะคะ แล้วก็คุณหลินเกิงซินจะแสดงเป็นลูกครึ่งจีนอเมริกันค่ะ ได้อยู่เนาะ <laughs> เดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าคุณหลินเกิงซินนั้นจะต้องเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาเลยไหม เพราะว่า The Story of Rose นะคะ ใน part ของคุณหลินเกิงซินเนี่ยก็คือจะแบบอยู่ที่อเมริกาค่ะ แต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับนางเอกก็คือคุณหลิวอี้เฟยที่โน่นนะคะ โดยการที่ทั้งคู่นั้นไม่ได้มีพื้นฐานในเรื่องของความรักกันมาก่อน แต่เป็นคู่ที่คุณพ่อคุณแม่ชักนำให้มารู้จักกัน แล้วก็โอ๊ยตายละ ลูกชายฉันกับลูกสาวเธอเหมาะสมกันมากๆค่ะ ลูกนะคะก็แต่งไปอย่างนั้นแหละ ทั้งๆที่ไลฟ์สไตล์ก็แตกต่างกันมากค่ะ จนกระทั่งในที่สุดนะคะ เดี๋ยวคุณหลิวอี้เฟยก็คือนางเอกนะคะ บทของนางเอกซึ่งคุณหลิวอี้เฟยแสดงเนี่ยก็จะ รู้สึกว่าไม่ใช่ตัวของเธอเองนะคะ เพราะฉะนั้นเธอขอกลับเมืองจีนดีกว่าค่ะ เธอไม่อยากที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาแล้วนะคะ แต่ว่า บทของคุณหลินเกิงซินนั่นก็คือเป็นผู้ที่แบบมีชีวิตที่เป็นอิสระแล้วก็ชอบอยู่ที่เมืองนอกมากกว่าที่จะกลับประเทศจีนนะคะ แล้วทั้งคู่ก็ตัดสินใจหย่าร้างกัน เพราะว่าในเรื่องนี้ผู้หญิงสวยมากค่ะ คุณหลิวอี้เฟยนะคะ มีผู้ชายมาพัวพันนะคะ เยอะมากๆค่ะ <laughs> งานดีทุกคนเลยนะคะ หวานก็แคปรูปมาให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยใน episode นี้นะคะ ในระหว่างที่ทุกท่านก็ฟังเรื่องราวของคุณหลินเกิงซินไปเรื่อยๆค่ะสำหรับคุณหลินเกิงซินนั้นนะคะ หวานจำได้ดีเลยจำได้แบบว่า สุดๆติดตาเลยจากเรื่องเอ่อสู่เฉียวนะคะ ที่จอมนางจารชนหน่วย สิบเอ็ด นะคะ แต่ว่าโอ้โหเรื่องนั้นนะคะ เป็นคุณชายเย่ที่ที่เขาสร้างแค่ครึ่งเรื่องค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณชายสี่ของพวกเรายังคงจมอยู่ที่ใต้ทะเลสาบน้ำแข็งนะคะ โถถังกระมังนะคะ <laughs> เออเอาละค่ะไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ชม คู่ขวัญนนี้อีกนะคะ ก็คือคุณหลินเกิงซินกับคุณเจ้าลี่อิงในเรื่องปัตตภีไร้พ่ายค่ะ ซึ่งในเอ่อเขาบอกว่าออกแน่ๆนะ on air ปีนี้นะคะ สองพันยี่สิบสาม พวกเรารอกันอยู่นะคะ คนรอเยอะแหละหวานว่าเพราะว่ามันเป็นการชดเชยนะคะ ชดเชยความเสียใจจากการที่คุณชายสี่ของพวกเรานี้ยังไม่ว่ายขึ้นมาจากไอ้ทะเลสาบน้ำแข็งเลยนะคะ หลังจากการถ่ายทำนะคะ ละครเสร็จก็จะมีช่วงหนึ่งของปีที่แล้วนะคะ คือปี สองพันยี่สิบสอง ที่มีปาปารัสซี่เนาะไปตามเก็บรูปของคุณหลินเกิงซินน่ะที่หลังจากที่แสดงเรื่องที่คู่กับน้องเจ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องเซเว่นน่ะก็ปล่อยตัวให้แบบว่าอ้วน แต่แต่สำหรับคุณหลินเกิงซินนั้นจะเรียกว่าอ้วนคงไม่ได้น่าจะเรียกว่าแค่อวบๆมากกว่านะคะ แต่ว่าก็โดนแซวแรงเหมือนกันแหละค่ะว่าอุ้ยตายแล้วปล่อยให้ร่างกายอ้วนได้อย่างไรนะคะ ซึ่งแม้กระทั่งนะคะ ตัวเขาเองเขาก็บ่นเหมือนกันว่าเออเขาน้ำหนักขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ด้วยความเป็นมืออาชีพนะคะ หลังจากที่เปิดกล้องปัตตภีไร้พ่ายค่ะ เขาก็สามารถกลับมาผอมแล้วก็คงหุ่นอันเพียวเรียวงามนะคะ เหมาะสมกับการที่แบบมองผ่านเลนส์แล้วไม่บวม คือปกติแล้วนะคะ คนเราเนี่ยเวลาที่ออกกล้องอ่ะมันจะบวมกว่าปกติประมาณ สามสี่ เท่าเลยนะคะ เพื่อนๆลองสังเกตดูค่ะ ลองถ่ายวิดีโอตัวเองดูนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นดาราต้องตัวเล็กหน้าเล็กขาเล็กค่ะ สูงได้อย่างเดียวนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะดูบวมไปซะทุกส่วน แล้วก็คุณหลินเกิงซินนะคะ พวกเราจะเห็นว่านิสัยของเขาจะมีความ ง่ายๆดูสบายๆนะคะ อย่างอยู่ในกองถ่ายปัตตภีไร้พ่ายพวกเราเห็นฝีมือในการทำกับข้าวแล้วล่ะค่ะ ก็คงจะซ้อมไว้สำหรับเป็น <laughs> ท่านเทพนะคะ ที่มาอยู่บนโลกมนุษย์แล้วต้องทำกับข้าวบ่อยๆนะคะ ให้อ่องไก่ของพวกเรากินนะคะ มีความน่ารักมากๆ แล้วก็เราจะได้ยินข่าวน่ารักน่ารักในกองถ่ายนะคะ ว่า คุณหลินเกิงซินก็จะเป็นคนหนึ่งที่ชอบแบบว่าซื้ออาหารมาเลี้ยงคนทั้งกองเลยค่ะ ก็คล้ายๆกับคุณเจ้าลี่อิงเลยนะคะ ก็สลับกันไปสลับกันมา แล้วก็ยังมีศิลปินท่านอื่นๆด้วย แต่ปกติแล้วก็จะเป็นพระเอกกับนางเอกนี่แหละค่ะ เราก็จะได้เห็นบรรยากาศดีๆนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเราจะได้เห็นได้ยินนะคะ เสียงหัวเราะของคุณหลินเกิงซินนะคะ กองนี้ก็จะไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็ได้มาถ่ายทำด้วยกันกับเพื่อนนะคะ ถือได้ว่าเป็นการแบบว่ากลับมาเจอกันอีกก็ยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่เลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามผลงานนะคะ ทุกๆเรื่องที่ได้รับการถ่ายทำไปแล้ว แล้วก็ที่กำลังถ่ายทำเนี่ยก็ได้รับความคาดหวังจากทุกๆคนนะคะ หนึ่งก็คือคาดหวังว่าจะต้องได้บทละครดีๆ ก็จะได้แบบว่าดาราที่พวกเราชื่นชอบนะคะ จะได้แบบเจิดจรัสอยู่มีออร่านะคะ เพราะบทละครส่งเสริม แล้วก็สองจะต้องได้ on air นะคะ ไม่ใช่ว่าถ่ายทำไปแหมกองไว้เต็มไปหมดเลย แต่ว่าไม่มีกำหนด on air สักทีก็ทำให้พวกเรารู้สึกอึดอัด เพราะว่าอยากจะดูผลงานละครของดาราที่พวกเราชื่นชอบนี่แหละค่ะทีนี้นะคะตาม ตามข่าวของหนึ่งหกสามเขาบอกว่าเมื่อเร็วๆนี้นะคะ คุณหลินเกิงซินก็ปรากฏตัวที่สนามบินค่ะ เพื่อที่กำลังเตรียมตัวนะคะ เข้าเข้ากลุ่ม คือดีนะคะ คือมีการ meeting กันก่อนสำหรับมีการประชุมนะคะสำหรับนักแสดงในเรื่องใหม่ที่เขาจะเปิดกล้องแล้วก็จะเปิดกล้องกันเลยนะคะ ก็จะเป็นชุดที่เขาสวมใส่ก็จะเป็นชุดลำลองสีน้ำเงินพร้อมหมวกแก๊ปสีเหลืองอ่อนค่ะ แล้วก็มีการจับภาพมาได้ว่าเออคุณหลินเกิงซินนั้นก็ดึงกระเป๋าเดินทางใบใหญ่นะคะ แล้วก็มีกระเป๋าสะพายไว้ที่ข้างตัวด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่าขนสัมภาระไปค่อนข้างมากมายค่ะ เพราะว่าอันนี้ไปถ่ายทำ เอ๊ะ แต่เขาไม่ได้บอกว่าไปที่ประเทศไหนนะคะ ไปสหรัฐไหมเอ่ย <laughs> แหมลงทุนไหมเรื่องนี้ น่าจะเป็นโปรเจกต์ S บวกอยู่นะคะ ได้ดาราระดับแบบพระกาฬมากๆค่ะ ทั้งนางเอกก็คุณหลิวอี้เฟยนะคะ แล้วก็เหล่าบรรดาชายชายของคุณหลิวอี้เฟยนี่คือโอ้โหตัวพ่อทั้งนั้นในวงการบันเทิงจีนค่ะ หล่อๆทั้งนั้นเลยนะคะ นักข่าวนะคะบล็อกเกอร์ท่านก็เขียนไว้ด้วยว่าเออนี่คุณหลินเกิงซินนั้นรู้สึกว่าน้ำหนักของเขานี่จะลดลงไปมากเลยในครั้งนี้นะคะ มีการเตรียมตัวมากเลย เหมือนแบบหน้าก็เด็กลงอีกด้วยนะคะ เหมือนอ่อนไปอีกสิบปีค่ะ เอ๊ะ <laughs> โอ้โหนะคะ ไขมันที่ท้องของเขาก็หายไปและใบหน้าของเขาก็ดูดี เขาผอมกว่าที่เคยเห็นอยู่อย่างเห็นได้ชัดนะคะ อย่างตอนที่ถ่ายปัตตภีไร้พ่ายนั่นก็ถือได้ว่า เข้ากลุ่มได้อย่างหล่อมากเช่นเดียวกัน แล้วก็เรื่องนี้เรื่องใหม่นะคะ The Story of Rose ก็คาดว่าจะหล่อมากเช่นเดียวกัน แล้วก็คงจะใส่สูทซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ รายชื่อของนักแสดง The Story of Rose นั้นนะคะ ได้รับความสนใจเป็นพิเศษ แล้วก็อย่างที่หวานได้เน้นไปว่าคุณหลินเกิงซินนั้นก็เป็นหนึ่งในตัวเอกชายค่ะ แล้วก็เป็นตัวละครที่ได้แต่งงานอย่างเป็นทางการก่อนเลยนะคะ กับนางเอกของพวกเราค่ะ เพราะว่าผู้ชายคนแรกนั้นชิงรีบตายไปซะก่อนนะคะ <laughs> Puppy Love ของนางเอกนั้นคือไม่ได้แต่งงานกัน แล้วก็มาได้แต่งงานกันกับผู้ชาย ที่เป็นตัวละครที่คุณหลินเกิงซินแสดงนี่แหละค่ะแล้วหลังจากนั้นก็เลิกกันแล้วก็ไปอีกตัวละครหนึ่งไปเรื่อยๆนะคะนางเอกของพวกเรามีความมั่นแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างจะจะเอ่อเดินกันไปตรงกันข้ามนะคะกับ culture ของประเทศจีนในในสมัยก่อนที่แบบว่าผู้หญิงต้องมีสามีเดียวอะไรแบบนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะไม่เป็นไรค่ะคุณหลิวอี้เฟยมาแสดงทั้งทีนะคะบทมันจะต้องบทมันจะต้องไม่เบเบใช่ไหมคะ <laughs> เรื่องนี้นะคะคุณผู้ชายก็จะได้กำไรเพราะว่าได้เห็นคุณหลิวอี้เฟยยาวๆเลยนะคะส่วนผู้หญิงของพวกเรายิ่งได้กำไรเข้าไปใหญ่ค่ะมีผู้ชายในเรื่องนะคะหล่อๆ สี่ห้า คนเลยค่ะเอาที่หวานจำได้นะคะคุณหลินเกิงซินเรานับไปแล้วใช่ไหมก็มีคุณฮั่วเจี้ยนหัวนะคะโอ้ยเฮียกลับมาแล้วค่ะ <laughs> แล้วก็มารับเล่นซีรีส์ยาวๆก็เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องแรกที่เป็นตัวเด่นเลยนะคะแล้วก็มีคุณถงต้าเหว่ยค่ะท่านนี้เป็นที่รักของประชาชนในประเทศจีนนะคะที่เขาดูทีวีกันนะคะชอบมากเลยค่ะคุณถงต้าเหว่ยแล้วก็นอกจากนี้ก็มีคุณเผิงกวนอิงด้วยนะคะโอ้โห สุดๆค่ะถือได้ว่าคุณเผิงกวนอิงนี้ก็เป็นตัวแบบดาราที่เข้มมากๆเลยนะคะเขาหล่อแบบ เขาหล่อแบบ bad boy เนาะเป็นพระเอกแนว bad boy ได้ดีเป็นแนวที่ไม่ยอมคนพร้อมบวกอะไรเงี้ยพร้อมมีเรื่องได้เลยนะคะ <laughs> คุณเผิงกวนอิงเหมาะกับบทแบบนั้นมากๆเลยค่ะค่ะทีนี้นะคะในบทความค่ะก็จัดสถานะของคุณหลินเกิงซินให้ว่าถือได้ว่าอยู่ในชนชั้นสูงในอุตสาหกรรมบันเทิงเลยนะคะเทียบเท่าได้กับระดับแถวหน้าในระดับ high-end ค่ะแถวหน้าแล้วก็ยัง high-end เข้าไปอีกนะคะเอาละค่ะสำหรับพวกเราที่ชื่นชอบคุณหลินเกิงซินก็คงจะดีใจนะคะที่ในสายตาของเหล่าบรรดาบล็อกเกอร์แล้วก็สายข่าวบันเทิงของจีนนะคะก็จัดสถานะของคุณหลินเกิงซินในวงการบันเทิงจีนไว้นะคะว่าเป็นเนี่ยเลยชนชั้นสูงในอุตสาหกรรมบันเทิงจีนแล้วก็เทียบเท่ากับแถวหน้าที่เป็นระดับ high-end นะคะโอ้โหเอาละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่หวานนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังมีท่านใดนะคะที่ชอบคุณหลินเกิงซินอยู่บ้างแล้วก็จำคุณหลินเกิงซินได้เป็นเรื่องแรกจากละครเรื่องอะไรก็สามารถที่จะแชร์ความคิดเห็นมาร่วมพูดคุยกันได้นะคะมีความสุขมากๆค่ะสวัสดีค่ะ